เวียร์-เบลล่าเลิกกันแล้ว ปิดฉากรักข้ามช่อง 9 ปี หลังจากที่ปล่อยให้บรรดาขาเมาส์จับตาความสัมพันธ์ของคู่รักข้ามช่องเบลล่า ราณีแคมเปนและเวียร์ ศุกลวัฒน์อยู่นาน เนื่องจากเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้ว ที่ไม่ได้เห็นทั้งสองคนมีโมเมนต์พิเศษร่วมกันบนโลกโซเชียล กระทั่งล่าสุดในรายการวันบันเทิง ออกอากาศทางช่องวัน 31 บอยวันบันเทิง ได้ออกมาเปิดเผยข่าวใหญ่ช็อกวงการส่งท้ายปี ด้วยการระบุว่าสถานะคนรักระหว่างเวียร์และเบลล่าตลอดเวลา 9 ปีได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ บอยวันบันเทิงระบุว่าข้อมูลดังกล่าว เป็นการเกาะติดจากแหล่งข่าวคนใกล้ชิด แต่ทั้งนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากเวียร์และเบลล่าแต่อย่างใด โดยเจ้าตัวเล่าว่าตลอดระยะเวลากว่า 1 เดือนที่ตนเอง รวมถึงทีมงานพยายามสืบค้นข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวคนใกล้ชิด ในที่สุดก็ได้คำตอบว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองพระนางลดระดับลงแล้วจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้เวียร์และเบลล่าได้มีการพูดคุยกันอย่างเรียบง่าย ถึงเส้นทางในอนาคต ก่อนจะตกลงว่าต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะลดระดับลง และถอยไปใช้ชีวิตของตัวเอง โดยไม่มีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ซึ่งภาพถ่ายร่วมเฟรมภาพสุดท้ายที่ทั้งคู่ถ่ายด้วยกันนั้น คือภาพบรรยากาศในตอนที่เบลล่าเดินทางไปส่งเวียร์ที่สนามบิน ก่อนที่ฝ่ายชายจะเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูด 13 Life ภารกิจกู้ชีวิตหมูป่าที่ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงของเหตุการณ์ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่และโค้ชติดอยู่ในถ้ำหลวง ถึงอย่างนั้นแล้วแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองคนจะไม่ได้ใช้คำว่าคนรักเหมือนก่อน แต่ทั้งคู่ก็ยังมีความหวังดีมอบให้แก่กันเสมอ ซึ่งสังเกตได้จากภาพหวานๆในอดีต ที่ยังไม่ถูกลบหายไปไหน รวมถึงหลายๆโพสต์ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ก็ยังมีการเข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้กันอยู่เป็นระยะ โดยเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เบลล่า ราณี จะมีงานอีเวนต์โชว์ และเจอกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ซึ่งถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นนี้เพิ่มเติม จะรีบอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันอย่างแน่นอน